เอฟสุดกลั้นร่ำไห้กลางงานศพคุณพ่อ หนุ่มคนนี้โผล่กอด วันที่ 3 ตุลาคมที่ศาลา 23 ดุรงคพิทยาสถานที่ประกอบพิธีสวดอภิธรรมบำเพ็ญกุศลเป็นคืนที่สอง คุณพ่ออนุสรณ์ ภักสุขเจริญ คุณพ่อของแอปทักษอร ภักสุขเจริญ เสียชีวิตหลังจากต่อสู้โรคมะเร็งมาหลายปี ในวันนี้แม้ว่าช่วงเย็นฝนตะกระหน่ำตกลงมาอย่างหนัก แต่เขกก็ยังเดินทางมาร่วมแสดงความเสียใจมากมาย รวมถึงรุ่นพี่คนสนิทในวงการของเอฟอย่าง ออฟ พงษ์พัฒน์ก็ได้เดินทางมาร่วมแสดงความเสียใจกับการสูญเสียคุณพ่อครั้งนี้ โดยบางช่วงบางตอนเอฟสุดกลั้นน้ำตาร้องไห้ออกมาออฟ พงษ์พัฒน์ได้สวมกอดน้องสาวให้กำลังใจ สำหรับคนบันเทิงคนอื่นๆที่มาร่วมงาน อาทิ จุ๋ยวรัทยา ทรายอินทิรา ปุ้ยพิมลวรรณ นุชชี่อนุชา เนงสรัน รวมถึงสงกรานต์เตชะณรงค์ ณนกุลชานนท์ นิดอรพันธ์ หนุ่มกรรชัย นุ่นวรนุช เป้ยปานวาด แอนอลิชา